Hey you hey hey you hey
นี่นะคะวันนี้ ทำผมโดยน้องโอ้นะคะ แล้วก็แต่งหน้าโดยน้องมนนะคะ ช่างจากกันทรวิชัยมหาสารคามค่ะ นี่แหละค่ะกำลังอยู่ในขั้นตอนการแต่งตัวนะคะ วันนี้เราก็เอาผ้าไหมมาประยุกต์นะคะ อันนี้ค่ะเป็นผ้าไหมลายสร้อยดอกหมากนะคะ เป็นฝีมือการทอของกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหนองเขื่อนช้าง จังหวัดมหาสารคามนี่เป็นลายประจำจังหวัดเลย ลายสร้อยดอกหมากนะคะ ก็มีหลายสีให้เลือกแต่ว่าสีที่เพียเลือกมาก็จะเป็นแบบสีม่วงๆนะคะ เหลือบแบบสีน้ำตาลทองๆค่ะ ผืนนี้4เมตรนะคะ4เมตร4เมตรเนาะ แล้วก็ท่อนบนก็ว่าจะเอาแบบผ้าลายนี้นะคะ แบบอีสานอีสานนะคะ วันนี้ก็เป็นการแต่งตัวแบบผสมผสานหลากหลายน้องโอ้ค่ะ จัดชุดให้นะคะ ชุดเบาๆจริงๆ เฉพาะผ้าไหมของเรานะคะ ผืนนี้ค่ะ มูลค่า 6,000 บาท เพราะว่าเป็นผ้าไหมลายสร้อยดอกหมากเนาะเขาขายตรงละ 3,000 อันนี้มัน2ตรง 6,000 ถ้าร้านเขา 4,000 5,000 หมายถึงว่าทั้งหมดนี้น่าจะ 10,000 12,000 อะไรเงี้ย แต่ว่าพอดีว่าเมื่อวานไปขอถ่ายนะคะ แล้วก็ขอราคาพิเศษด้วยนะคะ ก็เลยได้มา ชิ้นนี้ 6,000 บาท แต่จริงๆต้องให้เขานะผ้าไหมอ่ะ คือกว่าจะได้ออกมาเป็นผืนแบบนี้ ส่วนสิไอเส้นใยผ้าไหมออกมาทอดแต่ละผืนคืออย่าไปต่อเพิ่นเถอะขนาดเขาซื้อกระเป๋าหลุยส์ชาแนลใบละแสนสองแสนเขายังซื้อได้อันนี้แบบผ้าถุงอ่ะ แล้ว ก็เป็นการแบบอุดหนุนนะคะ แล้วก็ส่งเสริม เพราะว่าตอนนี้คนที่ทำอาชีพผ้าไหมจริงๆที่เราเห็นน่ะจะมีแต่คนแบบอายุเยอะเท่านั้นนะที่มานั่งทอผ้า เพราะฉะนั้นคิดดูว่าถ้าคนรุ่นนี้ไม่อยู่แล้ว เราไม่มีคนสืบทอดนะคะ ผ้าไหมผืนนี้ที่เพียซื้อในราคา 6,000 ในอนาคตอาจจะ 600,000 หรือ 6 ล้านก็ได้นะ แล้วคนที่จะใส่ชุดไทยสวยก็จะต้องอวบนะคะ <laughs> ต้องยอมเนี่ย ฝีมือ น้องๆเด็กๆนะคะ พรสวรรค์และพรแสวงล้วนๆบ๊ายบายให้กล้องหน่อยค่ะกล้อง
หมอลำเพลงพื้นบ้านที่เขาว่าเชยไม่จริงเลยมันแสนสุดเท เฮ้ยูเฮ เฮ อยู่เฮ
ต้องบอกว่าเพียรก็เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันนะคะสำหรับพระธาตุอินแปลงค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดมหาสารคามเลยก็ว่าได้นี่คือแบบตั้งแต่เกิดมาจนตอนนี้อายุ 30 กว่าปียังเพิ่งเคยมาที่นี่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่พระธาตุอินแปลงค่ะ อยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนั่นเองนะคะ ก็อยู่โอ้โหสุดเขตมหาสารคามเลย แต่ว่าต้องบอกว่ามาที่นี่ประทับใจมากคือแวบแรกที่ขับรถผ่านตอนที่ยังไม่ลงรถนะ คือรู้สึกขนลุกเลย เพราะมันสวยงามมากจริงๆ เราไม่คิดว่าเฮ้ยมันมีสถานที่แบบนี้อยู่ในจังหวัดมหาสารคามด้วยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่ค่ะสร้างมากว่า 30 ปีแล้วนะคะ โดยดำริแรกเริ่มของที่นี่นะคะ โดยหลวงพ่อสมานโอภาโสค่ะ เขาก็พาชาวบ้านนะคะ ที่มีจิตศรัทธาค่ะ ช่วยกันสร้างที่นี่ขึ้นมานะคะ ก็ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย คนนี้เอาอิฐมาเอาปูนมาแล้วก็ช่วยกันสร้างนะคะ จนได้สถานที่สวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะ เขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากองค์พระธาตุพนมค่ะ ส่วนบนยอดตรงนู้นนะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพระธาตุนาดูนนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นพระธาตุประจำจังหวัดมหาสารคามค่ะ แต่ว่าภูมิทัศน์โดยรอบแล้วก็วิหารที่เราเห็นสวยๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นศิลปะจากขอม แล้วก็ถ้าเป็นแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ การประดับลวดลายตกแต่งก็เป็นแบบบาหลีนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานศิลปะที่อาจจะแบบเฮ้ยเหมือนคนละอย่าง แต่พอเอามารวมกันมันสวยแล้วก็ลงตัวมาก เหมือนแรงบันดาลใจในการแต่งตัวของเพียรวันนี้นะคะ จริงๆแล้วก็มาจากหลากหลายอย่างมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าลายขิดอีสานนะคะ ส่วนผ้าถุงค่ะนี่เลยภูมิใจนำเสนอนะคะ เป็นลายสร้อยดอกหมากค่ะ ผ้าไหมประจำจังหวัดมหาสารคามนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นฝีมือการทอของกลุ่มแม่บ้านนะคะ บ้านหนองเขื่อนช้างนั่นเองค่ะ แล้วก็ลีลาวดีค่ะ เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดมหาสารคามนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยได้โอกาสนะคะ แต่งตัวสวยๆมาถ่ายรูปที่นี่มาเก็บบรรยากาศ เพราะว่าด้วยความสงบร่มเย็นนะคะ แสงกำลังพอดีเลย ถ้าใครมาแนะนำให้มาตอน ถ้าไม่ช่วงเช้าก็ตอนแบบพระอาทิตย์ใกล้ตกนะคะ คือบรรยากาศดีมากค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าอาจจะอยู่ไกลจากตัวเมืองมหาสารคามหน่อยขับรถมาประมาณชั่วโมงนิดๆแต่ว่าถ้ามาถึงแล้วรับรองว่าคุ้มกับการเดินทางมาแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะทั้ง 4 ทิศค่ะ จะมีบ่อน้ำแบบนี้นะคะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนั่นเองนะคะ จะมีพญาอัครมณีนาคราชค่ะ เป็นผู้ปกป้องรักษาองค์พระธาตุอินแปงทางด้านทิศตะวันตกนั่นเองนะคะ ใครที่นับถือบูชาพญานาคอยู่ก็สามารถมากราบไหว้ขอพรที่นี่ได้นะคะ นี่ไม่รู้เลยนะว่าที่นี่มีพญานาควันนี้ใส่ กำไลพญานาคมาด้วยนะคะ เดี๋ยวขอพรก่อน
Hey you, hey, hey you, hey, hey you, I don't care not what you think. I will sing no เพลงหมอลำ Hey you, hey,
ค่ะและตรงนี้นะ คะก็เป็นที่ที่เราสามารถมากราบไหว้นะคะ
hey you,
บูชาขอพรหลวงปู่สมานโอภาโสนั่นเองนะคะ คนที่ริเริ่มสร้างที่นี่ขึ้นมาค่ะ แล้วก็จากการอ่านประวัติของหลวงปู่นะคะ ต้องบอกว่าหลวงปู่เนี่ยช่วยชาวบ้านแล้วก็คนยากคนจนเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้เจ็บป่วย สร้างกองทุนการศึกษา ช่วยเหลือให้ทานผู้ยากไร้นะคะ เกี่ยวกับการเกษตรด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆโครงการเลยค่ะ ที่หลวงปู่เป็นคนคิดแล้วก็ทำขึ้นมานั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้หลวงปู่ได้ละสังขารไปแล้วนะคะ แต่เราก็สามารถมากราบไหว้ขอพรที่นี่ได้ค่ะ พอเข้ามาข้างในพระธาตุนะคะ เพียก็สังเกตเห็นค่ะ จะมีรูปปั้นสีทองแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นรูปปั้นของนางอัปสรานั่นเองค่ะ ซึ่งมีการถวายนะคะ เครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นคือเพียสังเกตตั้งแต่รูปปั้นอันแรกเลยนะคะ ยาวมาจนถึงนี่มีต่างหู มีกำไลแขน สร้อยคอ มียางรัดผม มีแหวน มีหวีด้วยนะคะ แล้วก็มีที่คาดผม คือทุกอย่างที่เป็นเครื่องประดับผู้หญิงนั่นเองนะคะ เพียเชื่อว่าน่าจะมีการบนบานหรือว่าขอได้แล้วก็นำมาถวายนั่นเองค่ะ ข้างในพระธาตุนะคะ จริงๆสามารถเข้าไปกราบไหว้ได้ค่ะ แต่ว่าจะเปิดเฉพาะวันที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา แล้วก็วาระพิเศษนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะมาที่นี่เข้าไปกราบไหว้ข้างในก็มาเวลาวันที่เขาจัดงานต่างๆ แล้วก็วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ และวัตถุประสงค์หลักของการสร้างที่นี่ค่ะ หลวงพ่อสมานต้องการถวายให้เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ถ้าเราได้เดินชมรอบๆแล้วนะคะ ก็จะเห็นรูปปูนปั้นรูปวาดนะคะ ที่เป็นของราชจักรีวงศ์นั่นเองค่ะ ซึ่งใช้ช่างฝีมือในท้องถิ่นนะคะ เป็นศิลปะที่สวยงามค่ะ ที่คงค่าแก่การอนุรักษ์ไว้นะคะ เราในฐานะคนไทยค่ะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ มาที่นี่ค่ะ ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ โดยเฉพาะเราลูกหลานชาวมหาสารคาม สักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาที่นี่นะคะ พระธาตุอินทร์แปลงค่ะ